บ้าเอ้ย มา สองตัวหรือเปล่า สองตัวไหมคิดว่า เจมส์เทวทูตตกสวรรค์นะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers นะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Ranger ธาตุแสงตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อตอนต้นเดือนเลยนะครับผมนั่นก็คือ เจมส์เทวทูตตกสวรรค์ของเรานั่นเองนะครับผมนี่ดูโมเดลนะครับโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผม รอบนี้เนี่ยโมเดลของตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะแล้วก็สวยจัดๆเลยนะครับผม แล้วก็รอบนี้เนี่ยมาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ไม่ได้มีแค่เจมนะ มากับบอสซาตานะครับผมเป็นธาตุไฟระยะใกล้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามารีวิวเจมมันก่อนเลยนะครับว่า โหดหรือไม่แล้วก็เหมาะแก่การปั้นไหมนะครับผมว่าเจมเนี่ยเป็นธาตุแสงเนาะถ้าจะปั้นเนี่ยอาจจะต้องดูทรัพยากรนะครับผมว่าไหวหรือเปล่านะอ่ะ เกิดมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับว่าเจมเนี่ยเหมาะกับคอนเทนต์ไหนบ้างแล้วก็โหดไหมนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปส่องกันเลยครับ ดู skill กันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะ เจมเทวทูตตกสวรรค์นะครับ เป็นท่าแสงระยะไกลนะครับผมยืนแนวหลังนะ มาดู skill แรกกันเลยดีกว่าครับผม เจมเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตนเองนะครับ 50%เป็นเวลา 7 วิ และฟื้นฟูพลังชีวิตของ Ranger พรรคพวกและคู่หูเทียบเท่า 7%ของพลังชีวิตทุก 1 วินะครับ เป็นเวลา 7 วิ ก็คือ skill นี้เนี่ยจะมี2 option ก็คือ ตีเร็วขึ้นครับ ตัวเองนะตีเร็วขึ้น แล้วก็บวกกับ heal เพื่อนนะครับ เป็นเวลา 7 วินะครับ ทุก 1 วิ ก็คือ 1 วิเนี่ยจะ heal 7%นะครับของ HP ของพรรคพวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่หูหรือว่า Ranger ก็คือ heal ให้หมดเลยทั้งทีมนะครับ heal เนี่ย 7 วิเลยนะ บอกเลยเลยว่าheal ค่อนข้างที่จะแรงนะ 7%เพราะว่า ตัวที่ heal แบบเนี้ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ heal เป็นวินาทีนะ จะมีแค่ โคนี่พูดนะครับ ที่เป็นตัวระดับสีม่วงแล้วก็ นิโนะเนาะ นิโนะก็ heal เป็นวิเหมือนกันแต่ว่าจะ heal แค่ 5%แต่ว่าเจมเนี่ย heal 7%เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ แล้วก็บวกกับ เวลา cooldown เนี่ย 9 วินาทีเท่านั้นครับท่านผู้ชม 9 วิเท่านั้นนะ ตาไม่ฝาดแน่นอนครับ ไม่ bug แน่นอน เพราะว่า เจมเนี่ย heal แบบถี่มากๆครับสมมุติว่า heal นะครับ skill แรกเนี่ย7วิใช่ไหมแล้วก็เวลารอ cooldown ของ skill แรกนะครับ9วิพอ heal เสร็จปุ๊บเนี่ย7วิครับแค่2วิเนี่ย skill ก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่ เท่ากับว่า cooldown เนี่ยจริงๆอ่ะแค่2วิเท่านั้นเองครับเร็วมากๆครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า support ของจริงครับตัวนี้เป็นพ่อพระมาโปรดนะครับเจมเทวทูตของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดู skill 2กันเลยดีกว่าครับ skill 2เนี่ยเจมนะครับจะสร้างความเสียหาย 260%นะครับของพลังโจมตีต่อศัตรูด้านหน้า พร้อมลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 45%เป็นเวลา 8 วิ และลดพลังโจมตี 50%เป็นเวลา 8 วินะครับผม skill นี้เนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของการ debuff ฝั่งศัตรูนะครับหรือว่า monster ตัวต่างๆนะครับ มี damage นิดหน่อยครับ 210%แล้วก็ ลดพลังป้องกันนะครับ ก็คือศัตรูเนี่ยจะบางลงนะครับ พลังป้องกันเนี่ยจะโดน drop ลงนะครับ แล้วก็ ลดพลังโจมตีอีก 50% ศัตรูเนี่ยก็จะตีเราเบาลงนะครับ ก็เหมาะกับ content ในการลง stage นะครับ ลง dungeon หรือว่า PVP ก็ไม่แย่นะ ใช้ได้นะ ผมเอาไป test มาแล้วอาจจะสู้ตัว meta อย่างพวก โคนี่มืดไม่ได้ แต่ก็ไม่แย่ครับ เป็นตัวยืนที่ดีมากๆครับ ยืน support ยืน heal นะครับ มา skill passive นะครับก็คือเจมนะครับจะโจมตีครบ 40 ครั้งเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger พรรคพวกและคู่หู 60% เป็นเวลา 8 วิ พร้อมฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 25% นะครับ ถ้าตีครบนะ 40 ครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะครับ 60% 8 วิ แล้วก็ heal ด้วย 25%มี skill heal ถึง 2 skill เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าสมแล้วนะครับที่เป็นเจมแห่งสวรรค์นะครับ ถึงแม้ว่าจะตกสวรรค์แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนนะครับ เพราะว่า skill heal เยอะจัด โอ้โห ใครที่ต้องการตัว support จ๋าๆแบบว่ายืนปล่อย skill นะครับ ยืน heal ให้เพื่อนเนี่ย เจมส์เนี่ยครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุดในบรรดาตัว support ที่มีแล้วครับณตอนนี้ ถ้าให้เทียบกับอิสกิเนี่ยมันคนละสายไปแล้วนะครับอย่างตัวนี้มันเป็นตัว meta อยู่แล้ว แต่ว่าน้องเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ buff damage buff cri ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมี heal บ้าง แต่ว่าถ้า heal สู้เจมเนี่ยผมว่าเจมเนี่ย heal แรงกว่านะครับ เพราะว่าเจมเนี่ยมีการ heal นะครับถึง2 skill เลย แต่ว่าน้องอิสกิเนี่ยมี heal แค่ skill เดียวก็คือ passive นะครับ heal 25%ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ buff พลังโจมตีกับ buff cri นะครับ ถ้าใส่คู่กันเนี่ยโอ้โหบันเทิงครับ ยืนทั้งวันเลยจริงๆนะครับผม แล้วก็ cooldown เนี่ยไวมากๆครับ น่าจะเป็นตัวเดียวในเกมณตอนนี้นะครับที่ skill cooldown ไวที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะ ผมบอกได้เลยครับ 9 วินาทีเท่านั้น ใครที่อยากจะปั้นอยากจะลองนะครับ ไปหามาปั้นได้เลยนะครับ อ่ะใครที่ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะไปลองรีวิวให้ดูเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจมแสงนะครับ ผมมีเจมนะครับขั้น3เวล160นะครับผมอุปกรณ์ก็ ตรงสายนิดหน่อยครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของความเร็วโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตครับ เพราะว่าเจมเนี่ยมี skill heal เยอะ แล้วก็ passive เนี่ยต้องการพึ่งความเร็วโจมตีนะครับ ยิ่งตีครบไวก็จะยิ่ง heal เพื่อนได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผม พยายามหา item ตีเร็วกับฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นหลักนะครับ ส่วนถ้ากลัวมันตายไวเนี่ยก็อาจจะใส่พลังป้องกันกับเลือดให้มันนะครับ ให้มันได้ยืนนานขึ้น แต่ว่าผมเนี่ย item เนี่ยมันไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ก็อาจจะหายากนิดนึงก็ใส่ไปก่อนนะครับ เท่าที่มี อ่ะผมจะทำการจัดทีมนะครับ ให้เจมเนี่ย หยิบไปกับตัว fighter หรือว่าตัวยืนเนี่ยสัก 2 ตัวเป็นอย่างต่ำเพราะว่าเจมเนี่ยครับตีเบามากครับ ผมเอาไปลองยืนคนเดียวมาแล้วไม่ไหวครับ ตีมอนไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้มีตัวยืนไปเป็นเพื่อนนิดหน่อย เพื่อจะได้ให้ดู skill เป็นหลักละกันนะครับผมจะเอาคู่หูไปด้วยละกัน เพราะว่า เจมเนี่ยมีการ heal คู่หูด้วยเพราะฉะนั้นผมจะลองเอาไปดูนะครับว่าไหวไหมนะครับไหวไหมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู skill เลยดีกว่าครับผมนี่มาแล้วอ่ะกำลังนัวเลยครับกำลังนัวเลย นี่ครับไปครับผมลุย let's go ครับ นี่ฮิวเพื่อนก่อนเลยครับผมมาถึงก็ฮิวก่อนเลยครับ ดูนะครับคู่หูเราเลือดไม่ลดเลยนะครับเพราะว่าฮิวตลอดครับผม ฮิวเยอะจริง โอ้โหเป็นไงลดพลังป้องกันศัตรูด้วยครับดู มี buff ติดหัวด้วยนะบนหัวศัตรูนะครับมันจะมีรูปโล่นะครับแล้วก็รูปดาบก็คือโดนลดพลังโจมตีแล้วก็ลดพลังป้องกันครับบอกเลยว่าตัวบางจัดครับ โหยืนทั้งวันนะครับ ผมว่ามอนเนี่ยมันถึกมากเลยนะแต่ว่าพอมีเจมเนี่ยครับเห็นไหมว่าช่วยเราได้เยอะเลยครับจริงๆผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอาเจมมาคนเดียวกับคู่หูเนี่ยไหวไหมอ่ะผมขอลองแล้วกันเพราะว่า skill มันเยอะเดี๋ยวไม่เห็น skill แล้วกันอ่ะผมลองถอด มาอ่ะเป็นเจมตัวเดียวนะ แล้วก็คู่หู3ตัวครับลองดูไปแล้วครับฮิวโอ้โหดู เลือดแทบไม่ลดครับ หูฮิวเยอะจัดเอาฮิวฮิวฮิวแต่ว่าเจมตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ขั้น3นะครับ cooldown เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไวมากเท่าขั้น10เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรอนิดนึงแต่ฮิวโหดดูดิโอ้โห คู่หูผมเลือดเด้งแล้ว บอกเลยว่าไม่ตายครับ ยืนนานจัดโอ้โหถ้ากว่าจะตายก็คือยาวๆครับดู ฮิวอีกแล้วอ่ะโอ้โห ฮิวทีเป็นแสนนะครับวัยรุ่น โคตรแรงครับ เดี๋ยวผมลองเอาไป full team ดีกว่าเอาไปสู้กับบอสดีกว่าบอสมันโหดจริงผมยังไม่ผ่านเลยคิดว่าไม่รู้ว่าจะผ่านไหมผมลองดูแล้วกันนะ เอาเลต้าไปเพราะว่าเฮอร์คิวลิสไม่ไหวครับตายครับผมแตก เดี๋ยวลองดู เอาเจมนะครับไปสู้กับบอสที่โหดมากๆครับโอ้ดูดิ ดูการฮิวท่านผู้ชมหูมันฮิวโหดจริง จากบอสนะครับตีเมื่อกี้จะตายหมดครับดู ฮิวขึ้นมาเต็มเกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหโหดจัด ผ่านไหมเนี่ย ของจริง โอ้โห ผ่านไหม8818อุ้ยเกือบ แล้วผ่านไงเป็นไง โอ้โหผมติดด่านนี้มาประมาณวันหนึ่งครับพอเอาเจมมาเล่นเนี่ยเรียบร้อยครับผมผ่านฉลุยเลยครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าตัวนี้โหดจริงครับถ้าใครที่ต้องการตัว support เอาไว้เล่นกับทีมเอาไว้ยืนยื้อเนี่ย โหเก่งมากครับขอแค่เจมเนี่ยไม่โดนบอสเนี่ย one hit ตายนะครับไม่โดนตีทีเดียวตายนะครับบอกเลยว่าได้ยืนแน่นอนขอแค่ได้ยืนครับสักวิ2วิเนี่ย เราก็จะสามารถฮิวทีมเนี่ยกลับมาให้เลือดเต็มได้นะครับแล้วก็ยิ่งเลื่อนขั้นเยอะๆนะครับ cooldown ก็จะไวขึ้นตอนนี้เนี่ยแค่ขั้น3แต่ว่า ขั้น6เนี่ย9วิเห็นไหมตอนนี้เนี่ยมันแค่ขั้น3เท่านั้นเอง skill เนี่ยมันเลยอาจจะนานหน่อยแล้วก็ฮิวน้อยหน่อยนะครับเห็นไหม ฮิวแค่ 5% นะครับแล้วก็ ฮิวแค่6วิ แต่ว่าขั้น6เนี่ยคือเก่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปั้นให้ถึงขั้น6เลยนะครับเพื่อที่จะได้เอามาเล่นกับทีมอีกรอบนึงแล้วก็ดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาขั้น3ไปก่อนตอนนี้รูบี้หมดครับจริงๆหมดแล้ว เกลี้ยงเลยครับโอ้โหดูครับ โหดจริงครับ33 20แล้ว ผ่านมาอีกหนึ่ง stage นะครับบอกเลยว่าดีจริงครับตัวเนี้ยอาจจะเพราะเป็นเลต้าด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไงผมก็ให้เครดิตเจมส์แสงแน่นอนครับรอบนี้ ใครที่อยากจะลองสุ่มลองปั้นครับมาสุ่มได้เลยครับ ruby เหลือหรือว่ายังลังเลว่าจะหาตัว support ดีไหมนะครับ สุ่มมาเลยครับคุ้มจริงๆสำหรับตัวนี้นะเจมส์ ทูตสวรรค์นะครับผม โอ้ยังโหดครับเป็นตัวเดียวที่ skill heal เยอะที่สุดในเกมแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ cooldown ไวที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ9วิเท่านั้นเองครับสำหรับ skill heal โอ้โหขอแค่ได้ยืนครับถ้ากลัวตายไวเนี่ยใส่อุปกรณ์ป้องกันไปให้หมดเลยก็ได้ครับ เน้นพลังชีวิตครับเน้นพลังป้องกันก็ได้ถ้ากลัวว่าเจมเนี่ยจะตายไวแต่ว่าถ้ามันยืนได้อยู่แล้วหรือว่ามีศักยภาพอะไรที่พอจะช่วยได้เนี่ยก็ ใส่ item ตีไวไปกับ ฟื้นฟูครับเพราะว่ายิ่งใส่ฟื้นฟูไปเนี่ยมันจะยิ่งฮิวแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเจมเนี่ยต้องการพึ่ง passive เพื่อที่จะได้ทำให้เพื่อนเนี่ยฮิวเยอะที่สุดนะครับ ยิ่งเราตีครบไวเนี่ยก็จะฮิวได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนี้ครับอุปกรณ์ครับประมาณนี้โอเคสำหรับการรีวิวเจมนะครับ ทูตตกสวรรค์ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้แล้วก็มาพูดคุยกันได้ครับผมเพราะว่าผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับตอบตลอดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปรีวิวเจมแสงก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ